ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ EP นี้ครูโจจะมาสอนการตั้งปาร์ตี้ Microsoft 365 Family กับเพื่อนนั่นเองครับ และวันนี้เดี๋ยวครูโจจะมาแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ว่าเรามีการลงทะเบียนยังไงนะครับ ส่วนเจ้า Microsoft Office 365 Family นะครับ สามารถใช้ได้ 6 คนนะครับ รวมถึงตัวเราด้วยนะครับ สามารถใช้ได้อายุการใช้งานของเขานะครับ ก็คือ 12 เดือนนะคือ 1 ปีนั่นเองครับ ใช้กับอะไรได้บ้างครับ แน่นอนว่าใช้กับ PC Mac Mobile นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับของเขานะครับก็คือมีนะครับ Cloud Storage ให้นะครับ ก็คือ1 เทราไบต์ไปเลยนะครับ เก็บไฟล์ได้จุกๆกันไปเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทุกแอปของ Microsoft นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะบอกอยู่ภายในด้านหน้ากล่องนะครับ แล้วก็ด้านหลังกล่องนะครับ ว่าเราสามารถใช้อะไรได้บ้าง หรือว่าเขามีฟีเจอร์อะไรให้สำหรับเราบ้างนะครับ นี่ครับลักษณะกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะกล่องของแท้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กล่องมาแล้วนะครับแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บเปิดมาครับจะมีกล่องอยู่ข้างในทีนะครับนี่ แต่เราจะมีนะครับข้างในนี้เพื่อเราเปิดออกมาครับ จะมีคล้ายๆการ์ดนะครับเนี่ยที่รูปกุญแจอยู่นะครับ สีเขียวเนี่ยครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านหลังการ์ดนี้จะเป็นคีย์นะครับ แล้วก็ในกล่องนี้นะครับเขาจะมีขั้นตอนนะครับ การลงทะเบียนนะครับคีย์มาให้นะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 การเข้าเว็บไซต์จนถึงขั้นตอนการใส่คีย์นะครับ ทั้งหมดนะครับเขาจะมีคีย์มาให้ทั้งหมด 25 ตัวอักษรนะครับ เพื่อให้เราใส่เข้าไปในเว็บไซต์ที่กำหนดให้นะครับ เพื่อลงทะเบียนคีย์นั่นเองครับ นะครับนี่คีย์นะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับพอเราดึงขึ้นมาปุ๊บนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Serial Key ของเรานั่นเองครับ ที่ใช้ในการลงทะเบียนนะครับนี่ครูโจขอปิดไว้บางส่วนนะครับครูไม่แน่ใจว่าปลอดภัยไหมปิดแค่นี้นะครับแต่ว่าเพื่อเป็นตัวอย่างแก่นักเรียนนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปลุยต่อในการลงทะเบียนเลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาต่อการลงทะเบียนในเมลของเรานะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ Outlook ของเราเรียบร้อยนะครับ โดยนักเรียนจะเข้าผ่านทางไหนก็ได้นะครับ ของครูโจ้เขาจะเข้าผ่านทางเมลนั่นเองครับสำหรับครูคิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ ครับ ต่อไปให้เราไปคลิกที่บัญชีของเรานะครับ ด้านบนขวามือในเมล Outlook ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เลือกบัญชี Microsoft ของฉันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับของครูเน็ตช้านิดนึงไม่แน่ใจว่าทำไมโรงเรียนเน็ตช้าวันนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าโปรไฟล์ของ เมลของครูเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเมลของแฟนครูนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับเขาจะมีการให้เราซื้อนะครับ Microsoft Office 365 แต่แน่นอนเราไม่ซื้อครับ เพราะเรามีคีย์อยู่แล้วนั่นเองครับ เราซื้อมาแล้วในราคาที่ถูกกว่านั่นเองครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนคลิกที่คำว่าบริการและการสมัครสมาชิกนั่นเองครับ ต่อไปนักเรียนมาดูด้านล่างนะครับ ที่มีคำว่าหมายเลขผลิตภัณฑ์ชำระเงินล่วงหน้าหรือไม่ เริ่มการสมัครใช้งานของคุณเดี๋ยวกดเข้าไปได้เลยครับ ตามครูเลยทีนี้มี 2 แบบครับ ลงชื่อเข้าใช้กับสร้างบัญชีใหม่ ของเราเลือกเป็นแบบลงชื่อเข้าใช้ครับ เพราะครูมีบัญชีอยู่แล้วเอง ส่วนใครไม่มีก็กดสร้างบัญชีใหม่ได้เลยครับ ตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นให้เราใส่คีย์นะครับ ตามที่อยู่ในกล่องของเรานั่นเองนี่ครูขอใส่ของครูไปเลยนะครับ เมื่อนักเรียนใส่คีย์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทาง Microsoft นะครับ ก็จะตรวจสอบคีย์ของนักเรียนนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยนะครับ นักเรียนเลือกภูมิภาคเป็นประเทศไทยเสร็จแล้วกดตัดไปได้เลยนะครับ เหมือนของครูนะครับ ก็โอเคนะครับ ของครูโจ้ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการยืนยันหมายเลขผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ การสมัครของครูนะครับ คือ Microsoft 365 Family นะครับ 1 ปีนั่นเองครับ ส่วนการเรียกเก็บเงินอย่างต่อเนื่องนี้ครูโจ้แนะนำให้เรียนปิดเอาไว้เลยนะครับ ถ้านักเรียนไม่ปิดนะครับ ก็จะมีการเรียกเก็บเงินจากเรานะ 2,800 กว่าบาทนะครับ ตามที่เขาเขียนด้านล่างเดี๋ยวครูโจ้เปิดได้ดูอีกครั้งนึงนะครับนะครับ 2,899 บาทต่อปีแน่นอนว่าแพงครับ เมื่อเรียนปิดแล้วก็กดยืนยัน แล้วก็ขั้นตอนไปก็รับแอดนักเรียนก็กดยินยอมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากยินยอมเสร็จแล้วก็กดยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับ ใครเสร็จขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็กลับไปหน้าโปรไฟล์เราเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยวครูโจ้จะสอนว่าจะตั้งปาร์ตี้แชร์เพื่อนยังไงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ